A-37 Dragonfly หรือชื่อเต็มว่า Cessna A-37 Dragonfly เป็นเครื่องบินโจมตีเบาที่กองทัพอากาศไทยเคยประจำการและมีบทบาทสำคัญในยุคสงครามเย็น ถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ในการโจมตีภาคพื้นดินโดยเฉพาะ โดยมีขนาดเล็กคล่องตัวและบินต่ำได้ดีเหมาะกับภารกิจสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด เครื่องบินรุ่นนี้พัฒนามาจาก T-37 ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกหัดแต่ได้รับการดัดแปลงให้ติดอาวุธ เช่นปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร ปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 20 มิลลิเมตร และสามารถติดตั้งระเบิดหรือจรวดใต้ปีกได้หลากหลายชนิด ประเทศไทยได้รับ A37B จากสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ 1970 เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับฝูงบินโจมตีเบา ใช้ในการลาดตระเวนโจมตีภาคพื้นดิน และป้องกันชายแดนในช่วงสถานการณ์ความไม่สงบ โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถึงแม้ในปัจจุบัน A-37 จะปลดประจำการไปแล้วแต่ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทยหลายคนว่าเป็นเครื่องบินเล็กที่มีพลังและประสิทธิภาพสูง เครื่องบินรุ่นนี้ยังถือเป็นรากฐานสำคัญที่ผลักดันความสามารถของนักบินโจมตีไทยให้ก้าวหน้าในยุคต่อมา นี่คืออีกหนึ่งตำนานของฟากฟ้าไทย ที่แม้เวลาจะผ่านไปแต่ A-37 Dragonfly ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและการป้องกันประเทศที่